น้ำไหล
สวัสดีครับ พบกับผม ต้อซ่าบ้าเที่ยวอีกแล้ว วันนี้เราพาขึ้นมาที่ อ่างเก็บน้ำร่องพิบูล ใช่ปะ
อ่างเก็บน้ำทำนบ
ทำนบ
อำเภอร่องพิบูล
อำเภอร่อนพิบูลพิบูล
<laughs>
เห็นไหมสวยเนาะ สูงมาก เป็นอ่างเก็บน้ำที่แบบอยู่บนเขา สูงที่สุดเท่าที่เคยเห็นเลยนะ อันนี้คือที่มาของน้ำ ถ้ามองไปไกลจะเห็นน้ำตก
อ๋อ เป็นฝายแบบนี้
นี่เป็นฝาย
น้ำล้น
อยากลงไปถ่ายข้างล่างอ่ะ
ล้นลงไปข้างนู้น
แต่ไม่รู้จะลงไปยังไง
ไปถีบลงไปเอาไหม
คือก็ไม่มีป้ายบอกนะไม่รู้ชื่ออะไร แค่เห็นแต่ไกลว่ามัน น่าขึ้นอ่ะ
เห็นอะไร
เห็นว่าเป็นเหมือนสันเขื่อนอ่ะสูงอยู่บนเขาอ่ะ
เหรอ
เออ
อยู่บนเขาเลยเหรอ
อืม
ไหนวะ ไม่เห็นมีเลยในแผนที่ก็ไม่เห็นมี เอาไปเรื่อยๆเด็
อ่างเก็บน้ำ
เก็บน้ำอะไร
เห็นไหมข้างล่างไม่มีเขียนเลยอ่ะ ต้องมองขึ้นมาแล้วแบบ
อ๋อ
ขับขึ้นมาจริงๆอ่ะ
อ่านว่าอะไรโอ้นี่ไงถนนมันมาเจอกันใช่ไหม ทางขึ้นอ่างเก็บน้ำ
ไหนวะ
นี่โค้งมานี่เลย โค้งอีกโค้งอีก
อ๋อเห็นแล้ว
โค้งอีกโค้งอีก ไม่เห็นอะไรเลยถ้าทำไม่ได้
อืม อือหือ ใส่ไอ้นี่ดีกว่า ช่วยลงเขาดีกว่า
อืมพอได้นะ ร่องพิบูล
มากางเต็นท์เหรอ
ไม่เป็นถนน เป็นถนน ถนนแบบนี้แหละ ไม่ดูอะไรดี ดูวิวข้างนี้ แหม
เอาออกมาถ่ายไหม
มันช้าจริงเลย อ่าดูวิวข้างนี้
ไหนถนน
แหม ก็ไม่ใหญ่มากเลยนะ
อืม
แต่น่าจะมีเรือเป็ดเนาะอ่า
แจ๋วเลยอ่ะ
<laughs> ห่วงยางเราก็พังซะละ
มัน มันสูงไงมันขึ้นมายากถนนมันแคบเขาก็เลยแบบไม่ได้เปิดจริงจัง
นู่นเรามาทางนู้น ถนนเส้นซ้ายมือ
แต่สวยอ่ะมันสวยมาก
เออ ไม่มีแดดด้วยนะตอนนี้
สูงมาก เป็น ทำนบเก็บน้ำที่วิวสวย โคตรๆจะเลย
โอ้ไมโครเขายังขุดอยู่เลย
ถ้าเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดู ที่มาของน้ำดีกว่า ไป นะ
อาหารอันหนึ่งเครื่องดื่มอันหนึ่ง ต้องเป็นคนที่นี่มั้งถึงจะรู้ว่ามันมี ทางก็จะขรุขระหน่อย
เล่นน้ำปะ
น้ำเย็นเท่าที่พักเราไหม แต่ในแผนที่เรามีแต่น้ำตกนะเว้ยไม่มีอ่างเก็บน้ำ
ครับ
แต่มีน้ำตก
โอ้เนี่ยนะ
อืม ไปไหนต่อ มีปลาไหม
สัญญาณดีไหม ลอง
ดีไหม
ไม่มีเลย
ยังเป็นสี่จี อยู่เลยอะ
ไม่ดีของต่อทู ใครว่าทูดีไม่ดี
อันนี้สัญญาณเน็ตมีนะ สี่ จี
สัญญาณ
แต่ว่าสัญญาณคลื่นโทรศัพท์อะ
อ๋อสัญญาณเครื่องโทรศัพท์เต็ม
ไม่มี <laughs> มีจุดเดียว
ไม่เอาอ่ะ สมัยนี้เขาใช้เน็ตโทรกันหมดแล้ว
เออโทรเน็ตได้
เออเน็ตสำคัญกว่า
เนี่ยส่งให้ลูกค้าได้ด้วยงอลูกค้าถามมา Love love
เน็ตสำคัญกว่านะทุกคน
เยิบเยิบเลยเจ็ดร้อยเมตรถึงยัง
บอก ทุกค่ายเลยนะ ขอโปรยเซียนได้ไหม
ไม่ได้
บอกโอ้โหดูที่ต้นมัน
โอ้ยมอไซค์
บอกทุกค่ายเลย คือค่ายโทรศัพท์เลยว่า
อ๋อเขา จอดให้เรานี่มีเออบตอง
ดอกบัวตอง นี่สำคัญกว่าเน็ตโทรศัพท์สำคัญที่สุด สำคัญกว่าสัญญาณโทรศัพท์
บอกทุกค่าย
เพราะบางทีอ่ะ เรานึกถึงคนที่จะช่วยเราออกแต่เราไม่มีเบอร์เขา แต่ถ้า
เออใช่เราไม่มีเบอร์แต่ว่าอยู่ใน
ถ้าเป็นเฟซอ่ะ
Facebook อยู่ในไลน์อ่ะเรา
เออ ถ้าเป็นเฟซอ่ะ
มีเพื่อนกัน นี่อย่างที่ที่พักเราอ่ะเราก็ไม่มีเบอร์เขาเนาะ
เออ
แต่เรา add เฟซกันละ อ๋อใช่